กินสังกวังเล็กที่สิบสองมานี่ดูวิธีการประกอบ อาร์ ที เค นะครับ ใช้สามขาตั้งใช้ถ้าว่าเป็นพื้นดินเราก็ไม่ต้องใช้ขาทรายนี่เราตั้งบนพื้นแล้วก็เราตั้งขาทรายให้เป็นองศาแล้วก็ยืดขาขึ้นมาสูงๆก็ใส่เข้าไป ก็ล็อกด้านล่าง ล็อกให้แน่นๆโอเคแล้วก็สำรวจขาแล้วก็เรากันมาดูลูกน้ำกันนะครับอันนี้มัน เดี๋ยวได้โอเค อ่าตรงแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็ ใช้ฐานรอง แล้วก็ ต่อไปแล้วก็ เราก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ แล้วก็ หมุนตรงนี้นะครับหมุนตรงนี้ หมุนไปให้สุดเลยมันจะได้แน่นแล้วก็อ่าไม่หลุด แล้วก็ต่อไป ใส่อันนี้วอส ปั๊บ แล้วเราก็เช็คอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ ซัมเบตอะ อ่าถ้าตรงแล้วก็ได้ดูลูกน้ำแล้วก็ ใช้ ตัวรับสัญญาณดาวเทียมแล้วก็ใส่หมุนไปอย่างนี้นะครับประคองไว้กลัวเดี๋ยวมันตก หมุนไปหมุนไป ไม่ต้องรีบนะครับ หมุนแน่นแล้วก็โอเคเสร็จเรียบร้อย ครับ